รับที่ฐานเทียนและหางเทียนเช่นเดียวกันโดยอาศัยเส้นเทรนไลน์เข้ามาผสมด้วย เป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ดู วิธีการหาแนวรับ จากคลิปที่แล้ว หน้าที่ 7 หน้าที่ 8 วันนี้เป็นการพูดถึงว่า เมื่อราคามาถึงแนวรับแล้ว กฎมีว่าให้ซื้อ ส่วนใครจะซื้อไม่ซื้ออันนี้อยู่ที่ดุลพินิจส่วนตัว อย่างน้อยสุด การหาซื้อหุ้นในแนวรับ ถือว่าเป็นการซื้อในระดับที่ปลอดภัยได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องหาแนวรับให้เจอให้ได้ แนวรับอาจจะมีหลายแนวรับ อาจจะมี การหาแนวรับสำรองไว้สัก 3-4 แนวรับ เพื่อมีเหตุฉุกเฉินหรืออะไรแรงๆ อันนี้เราก็เลือกล็อกไปว่าเราจะเอาแนวรับที่ระดับไหน กฎมีว่าถึงแนวรับให้ซื้อ ถ้าสมมุติซื้อ แล้วหุ้นขึ้น ก็นั่นหมายว่าเราก็ได้กำไร มีหลายคน อาจจะตกใจ หรืออาจจะไม่รู้กฎ หรืออาจจะไม่รู้เรื่องกราฟ เห็นหุ้นตกลงมา ก็ตกใจตามเขา สุดท้ายก็ขายหุ้นลง บางครั้ง ราคาที่เราขายไปอาจจะเป็นอยู่ในจุด ที่เป็นแนวรับพอดี ก็เคยได้ยินคำที่เขาพูดบ่อยๆว่า พอขายปุ๊บ หุ้นก็ขึ้นทันที หรือขายปุ๊บ หุ้นก็เด้งใส่หน้าเราทันที นี่ก็อาจเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่เล่าสู่กันฟังว่า อาจจะเป็นจุดที่เป็นแนวรับพอดี บังเอิญเราไปขายในจุดนั้น คนที่รู้เรื่องกราฟอ่านกราฟเป็น เขาก็จะรอจังหวะ หาซื้อหุ้นแถวนั้น เพราะฉะนั้นถ้า พวกเราได้ ศึกษา หาแนวรับได้แล้ว ก็หวังว่า น่าจะมีโอกาส ทำกำไรได้ เช่นกัน คลิปนี้ ทำเพื่อการศึกษาเท่านั้น มิได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า น้องๆที่สนใจจะลงทุน หรือน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นหุ้น เพิ่งหัดเรียนกราฟดูกราฟ จะได้รับประโยชน์ มีความรู้ติดตัวตลอดไป